สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบครูมด Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทานตำซั่วหมูยอ วิธีทำจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนี่ค่ะ วันนี้ครูมดใช้เป็นพริกสดนะคะ เอาเผ็ดกลาง ครูมดก็เลยใช้ประมาณ ห้า เม็ดนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไป แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ มา หลังจากนั้นเราก็ตำพริกเนี่ยให้แตกๆบุบๆเลยค่ะ นี่เห็นไหม ตำพริกให้แตกๆบุบๆตามความชอบได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่ถั่วฝักยาวกันเลยค่ะ อืม มดจะใส่ถั่วฝักยาวลงไป แล้วก็ตำแบบให้ถั่วฝักยาวแค่บุบๆนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาปรุงเลยค่ะ นี่คุณมดใส่เป็นน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมนี่คุณมดใส่เป็นสองกระบวยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ นี่ใครชอบรสชาติไหนก็ ปรุงตามที่เราชอบเลยค่ะ ส่วนคุณมดชอบเปรี้ยวหวานนะคะ ก็เลยจะใส่ เอ่อ เปรี้ยวหวานนำนะคะ นี่ หลังจากนั้นก็หยอดน้ำปลานิดนึง น้ำปลาเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะเราใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้ว หลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงที่มีอยู่ก็คือ ผักชีใบแบน ผักชีใบแบนที่คุณมดใส่ด้วย เพราะคุณมดคิดว่า ตำปลาร้าเวลาใส่ผักชีใบแบนไปเนี่ย กลิ่นรสชาติมันจะชูกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่มะเขือเทศค่ะ ตามด้วยปู ปูเราใช้เป็นปูนาหรือปูอะไรก็ได้ค่ะที่เรามีอยู่ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นมะละกอเลย เส้นมะละกอเราก็ไม่ต้องใส่เยอะมาก ใส่ประมาณพอหยิบมือนะคะ แล้วตามด้วยเส้นขนมจีนเลยค่ะ นี่เส้นขนมจีนเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตำคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราไม่ต้องตำนานมากนะคะ ตำแค่คลุกเคล้าให้เข้ากันนิดๆหน่อยๆก็พอ ไม่ต้องตำนานค่ะ นี่เห็นไหมคะ หลังจากนั้นค่ะ พระเอกเลยก็คือหมูยอ แล้วก็ใส่หมูยอที่เราต้องการลงไป เห็นไหมคะ สีสันสดใสน่าทาน อยากจะให้ แบบได้กลิ่นจังเลย กลิ่นนี่หอมมากค่ะ หอมน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าของเราจะนัวมากเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ สีสันน่ารับประทาน จากนั้นเราก็เตรียมตักใส่จานไปเสิร์ฟกันเลยจ้า นี่เห็นไหมคะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ใครถูกใจคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ครูมดไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ